เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ลูกสาวเป็น omgangssyke นะคะ แล้วก็คำถามนี้นะคะ ถามว่ามันคือโรคอะไรคะก็คืออย่างที่เขียนบอกไปก็คือ uh, winter vomiting disease นี่ก็คือโรคที่มันเกิดขึ้นในช่วงหน้าหนาวที่เราจะเป็นกันอยู่ช่วงนี้บ่อยๆเลย ที่ทำงานก็แบบว่า sykdom เยอะมากก็คือมีแต่คนป่วยนะคะ ก็คือเขาเรียกโรคนี้แหละ เรียกว่ามันจะเกิดช่วงหน้าหนาวนี่แหละ มันเลยชื่อว่า winter vomiting disease นะคะ ซึ่งโรคนี้เป็นเกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ คือ Norovirus นั่นเองนะคะ มียารักษาไหมไม่มียารักษานะคะ รักษาตามอาการนะคะ ถ้าอาเจียนก็อย่างที่บอกอาเจียนเสียน้ำใช่ไหมคะ ก็ค่อยๆให้พยายามจิบน้ำไปอะไรเงี้ยค่ะ บางคนอาจจะไม่ได้มีอาการอะไรมาก บางคนอาจจะมีอาการคล้ายๆไข้หวัดใหญ่ปวดตามกล้ามเนื้ออาจจะมีไข้ด้วยอะไรเงี้ย ไม่ทุกคนเสมอไปที่จะอ้วกนะคะ อย่างลูกสาวเนี่ยนางก็นางอ้วกนะคะนางอ้วกแล้วก็สามหนเลยไงแต่ว่านางไม่มีไข้นะคะ แต่เราก็เอ่ออะไรล่ะ เจ็บคอไออะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งบางคนก็ไม่อาเจียนอย่างที่บอกไป บางคนก็อาจจะออกทั้งบนและล่างนะคะ ทั้งอาเจียนแล้วก็ถ่ายเหลวนะคะ เป็นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ซึ่งอันนี้มันจะใช้เวลาหน่อยนะคะ ใช้เวลาหน่อยเขาบอกว่าไอระยะฟักตัวอะไรพวกนี้ จนกระทั่งคุณสามารถที่จะแพร่เชื้อให้คนอื่นได้มันใช้เวลาประมาณ สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ถ้าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ ทีนี้วิธีการรักษาอย่างที่บอกไม่มียาเพราะมันเป็นไวรัสนะคะ ที่สำคัญคือนี่เลยมือเรานี่แหละ ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งค่ะ ล้างมือบ่อยๆเลย เพราะว่ามันจะช่วยได้นะคะ ในเรื่องของไวรัสนะคะ ถ้ายังไงก็ขอให้น้องหายเร็วๆนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน